ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 30 มีนาคม 2565 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับหากยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด Line แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือ สามารถกดลิงก์เปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับ ก่อนอื่นเรามาติดตามรับชมในส่วนของภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าภาพเดือนเนี่ย ถ้า ราคาภาพเดือนปิดมาแบบนี้นะครับจริงๆจะเหลือวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าไม่สามารถขึ้นยืนเหนือ 1960 ได้ต้องบอกว่าภาพของเดือนเมษาเนี่ยให้น้ำหนักมาทางไซด์เวย์นะครับแต่ว่ายังไม่จบเดี๋ยวภาพของเดือนเนี่ยเรามาไล่เจาะตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาในภาพของเดือนนะครับในภาพของ time frame ที่ย่อยลงมากว่านี้เนี่ยอย่างเช่น time frame day นะครับหลุด D3 ลงมานะครับนั่นหมายถึงมีโอกาสที่จะปิดแบบนี้ค่อนข้างสูงนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า โอกาสสำหรับการขึ้นไปยืนเหนือ 1960 เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดยืนได้ต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนปรับกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยราคากระชากหลุดบริเวณ D3 ลงมานะครับนะก็เดี๋ยวรอติดตามในส่วนของแท่งเดือนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ให้น้ำหนักคาดว่าจะปิดแถวๆนี้แหละครับทรงลักษณะคิดว่าจะออกมาทรงนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเดือนหน้าเดือนเมษามีโอกาสไซด์เวย์ต่อนะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปมองภาพสำหรับเดือนหน้ากันต่อนะครับ มาที่ภาพของสัปดาห์ครับต้องบอกว่าภาพสัปดาห์เนี่ย ด้วยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปิดบวกเข้ามานะครับจริงๆด้วยภาพของสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะสามารถขึ้นมาปิดในแดนบวกได้นะแต่ว่าเนื่องจากราคาเนี่ยจริงๆด้วยถ้าเกิดว่าจะปิดในแดนบวกได้อย่างแข็งแรงเนี่ยราคาไม่ควรลงลึกนะครับหรือต่ำกว่าโลของสัปดาห์ที่แล้วเยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่ราคาจะสลับหน้านะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงไซด์เวย์ของภาพ week ด้วยเช่นกันนะครับสลับหน้าลงมาปิดแดงนั่นหมายถึงมีโอกาส sideway ออกได้ต่อเนื่องเช่นกันนะครับหรือถ้าเกิดมาทรงนี้จริงๆเนี่ยอาจจะทำตัวเป็น sideway down ลงมาลึกได้นะครับซึ่งตอนนี้เรามองแนวรับสำคัญกันเอาไว้บริเวณ 1850 นะครับสำหรับภาพใหญ่นะแต่ว่ายังไงวันนี้เพิ่งจะวันพุธเท่านั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นราคาก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะสะบัดปรับตัวขึ้นมาได้เช่นกันนั่นหมายถึงว่าราคาหลอกกันทั้งตลาดเลยทีนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันต่อว่า ในสัญญาณเล็กๆเนี่ยราคาจะมีโอกาสกลับขึ้นมาไหมถ้าจะกลับขึ้นมาจะมีเงื่อนไขมี แนวต้านตรงไหนบ้างนะครับที่จะต้องผ่านนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันต่อในภาพของเดย์ครับนะจะได้ปรับกลยุทธ์กันได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมานะครับไม่ว่าจะ week หรือเดือนนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมเคยคุยกันเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้คือ D3 ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายแล้วสำหรับ D3 เนี่ยจริงๆเนี่ย D3 เนี่ยไม่ควรหลุดนะ ไม่ควรหลุด D3 ลงมาเลยนะครับแต่ราคาสะบัดหลุดลงมาแบบนี้เนี่ยทำให้เรามองกันว่าในภาพของ day นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัววางสวิงแบบนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นมาครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับ sideway down ระดับ day มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งพอ sideway down ระดับนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าแนวรับที่เรามองกันเอาไว้ก็คือบริเวณ1850นะครับเป็นรับแรกแล้วก็รับถัดไปครับบริเวณ1830นะครับซึ่งเดี๋ยว เรายังไม่รู้ว่า จะมาภาพ sideway down อย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับหรือราคาจะกลับตัวกันแค่นี้เลย คือยกคือสับหลอกไปเลยแล้วกลับตัวเลยนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นไหมซึ่งถ้าเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนั่นหมายถึง week นะครับ week จะต้องกลับขึ้นมายืนเหนือ1960ให้ได้นะครับแล้วพาเดือนขึ้นยืน แบบที่ค่อนข้างที่จะมี body ที่เต็มกว่านี้นะครับแล้วก็ยืนเหนือ MN3 ให้ได้นะเพราะฉะนั้น ถ้าราคาหลอก อย่างที่ผมพูดนะครับ ภายในวันพฤหัส ต้องกลับมายืน 1960 และเราจะกลับมาวางแผนวางกลยุทธ์ในการเก็บของไล่ราคากันต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดกลับขึ้นมาเลยเนี่ยมีโอกาสลากถึงเป้าที่เรามองกันเอาไว้ 2,200 ครับ แต่ด้วยสิ่งที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่า มันคือความน่าจะเป็น ถูกไหมมันคือความน่าจะเป็นมันคือถามว่ามันคือจินตนาการของเรานั่นแหละใช่ไหมแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อกลับมาอยู่กับความเป็นจริงตอนนี้ราคามีการทำนิวโลในระดับเดย์เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคามีโอกาสยกตัวครับอย่างที่ผมบอกช่วงไซด์เวย์ครับอาจจะยกตัวขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งนะครับจากที่ปรับตัวปรับฐานลงมาตรงนี้และกลับลงมาต่อได้ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าภาพที่เราเห็นถ้าเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆคือมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น
เออ
คือ sideway down มากกว่า
สว่าง เปิดไก่ก้านะ
นะครับ ภาพของเมื่อวานราคาที่ปิดแท่งที่ปิดมาเมื่อวานนะครับต้องบอกว่าเป็นสัญญาณกลับตัวมีโอกาสที่จะพาราคายกขึ้นมานั่นแหละครับแต่ทีนี้ถามว่าในการยกขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าเป็นการยกเพื่อ rebound เฉยๆแล้วมีโอกาสที่จะทุบกลับลงมาได้
เออวันนี้ทำแล้วก็
อยู่ นะครับสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาในห้องซูมด้วยนะครับรบกวนปิดไมค์ให้ผมด้วยนะครับ
ตั้งใจ ตั้งใจเปิด แต่แค่คนตก
เพราะฉะนั้น ในภาพของ day เนี่ยต้องบอกว่าผมให้น้ำหนักการ sideway down ซะมากกว่านะครับแนวรับสำคัญ 2.1850 ครับและ 1830 ครับ อันนี้คือ sideway down ระดับ day นะครับพอเป็น sideway down ระดับ day เกิดขึ้นนะครับและถ้ารับสมมุติรับอยู่ 1850 นะครับแล้วติดลงไม่ได้นะครับแล้วตั้งฐานได้แล้วราคากลับมาก็ต้องบอกว่าค่อยมาหาจังหวะกลับเข้ามาซื้อกันใหม่นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่เล่นภาพในทิศทางของการขึ้นนะครับคือ ต้องบอกว่าเดือน week นะครับทั้งเดือนและ week ยังอยู่ในเทรนที่เป็นขาขึ้นผมต้องบอกแบบนี้เดือนและ week ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นแต่ เราคงไม่ได้ถือกันยาวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ main ที่ day นะครับแต่ว่าเมื่อราคาออกหน้า sideway down ลงมานะครับตอนนี้คนที่เล่นภาพ day นะครับก็คือ หยุดเทรดรอครับรอตลาดกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นนะแต่ถามว่าถ้าเกิดอยากเก็บรอบตรงนี้นะครับที่เราคุยกันไว้ 1850 นะครับหรือแนวรับต่อไป 1830 เนี่ยอาจจะต้องใช้ภาพของ 4 ชั่วโมงในการช่วยเล่น อีกครั้งหนึ่งเป็นการเล่นระยะสั้นในช่วงที่รอจังหวะ day กลับมาพลิกกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะเพราะนั้นณช่วงนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องไปมองในภาพของ 4 ชั่วโมงมากขึ้นนะครับในการหาจังหวะเก็บสั้นๆนะครับสั้นของผมอาจจะกินเวลาสัก1สัปดาห์เหมือนกันนะครับอันนั้นคือสั้นผมแล้วนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปวางกลยุทธ์ปรับกลยุทธ์กันต่อในภาพของ 4 ชั่วโมงนะครับว่าเอ๊ะในสิ่งที่เราคุยกันในการเกิดภาพของ sideway down ระดับ day เกิดขึ้นนะครับ มันคือเทรนด์นี้ครับ นะเพราะนั้นเมื่อวานเราได้คุยกันไปแล้วสำหรับเทรนด์นี้นะครับเทรนด์ด้านบนนะครับ 4H/1 นะครับ 4H/2 นะครับ 4H/3 นะครับและ 4H/4 นะครับเทรนด์นี้ที่เราติดตามที่เราเล่นกันอยู่เมื่อวานราคาลงมาต่ำกว่าบริเวณ 4H/2 ครับนี้เมื่อวานมีการยกตัวกลับขึ้นมาครับหลังจากที่ลงมาทดสอบ 4H/3 ยกตัวกลับขึ้นมา 4H/2 ผมก็คิดว่าเอ๊ะราคาน่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าเอาอยู่มีโอกาสกระชากลึกเลยนะครับลักษณะก็จะเป็น แบบนี้ นะครับแต่ทีนี้ราคายกล้นกลับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นการ sideway ในลักษณะนี้นะครับ นะเพราะนั้นตอนนี้ผมให้การ sideway นะครับตั้งแต่ 4H เนี่ยถึง Day เนี่ย ใช้กรอบเทรนเดียวกันก็คือ 4H ไปก่อนนะครับทั้งคู่เป็นลักษณะของการ sideway down นะเพราะนั้น ในจังหวะของ day ที่เป็น sideway down ลงมาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นจังหวะไม่เห็นการปรับฐานไม่เห็นการทดสอบอะไรมากนักในภาพของ day นะครับเพราะว่าภาพของ day เราก็จะเห็นแค่การสะบัดยกขึ้นยกลงนะครับก็คือเราจะเห็นอยู่ๆราคายกขึ้นมาแล้วอยู่ๆกระชากลงเลยนะครับแล้วเวลากระชากลงมาแล้วยกกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นแค่เป็นแท่ง วัน2วันแล้วก็ทิ้งตัวเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้4ชั่วโมงช่วยนะครับอย่างเช่น จังหวะตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแนวรับแนวต้านเห็นจังหวะการทดสอบที่มากขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในจังหวะตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นกันเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราติดตามการภาพของการขึ้นนะครับในแนวรับที่ต้องบอกว่าแนวรับของ D4 และ D3 กันอยู่นะครับก็ยังไม่เกิดการทำโลเกิดขึ้นหรือการกระชากให้เห็นกรอบราคาเกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งเมื่อวานตอนช่วงเย็นนะครับที่ช่วงค่ำนะครับที่ราคากระชากลงมานะเพราะนั้นพอกระชากลงมานะครับเราเริ่มเห็นทางมากขึ้นนะเพราะนั้นมีโอกาสครับที่ราคาจะยกตัวปรับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแล้วอาจจะมาติดทดสอบเป็นการ retest หลังเทรนของ D4 อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับลักษณะคล้ายๆแบบนี้เมื่อวานเรามองกันเอาไว้เอ๊ะ 4H/2 อยู่ไหมสรุปแล้วไม่อยู่เพราะนั้นต้านต่อไปนะครับต้องอยู่บริเวณ 4H/1 นะครับทับ1นะหรือเป็นการ retest หลังเทรนของ D4 นั่นแหละครับนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าผมต้องให้เป็นบวกลบนะครับเพราะว่าเราเล่นกับเทรนนะการขึ้นมาทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของ timing ด้วยเวลาด้วยนะเพราะนั้นผมมองกรอบไว้คร่าวๆเนี่ยต้องบอกว่าบริเวณ 41945 นะครับถึง 1940 นะครับเป็นกรอบราคาที่ใช้ในการทดสอบช่วงนี้นะเพราะนั้นถ้าราคายกตัวขึ้นมาถึงบริเวณ 1940 นะครับหรือ 1945 มีโอกาสบวกลบต้องบอกแบบนี้มันจะเป๊ะๆขนาดนั้นก็คงไม่ได้แต่ทีนี้การทดสอบกลับขึ้นมาทดสอบเนี่ยเราอาจจะใช้พฤติกรรมราคาช่วยนะครับอาจจะมีการทดสอบย่อยกแล้วก็ปรับตัวแบบนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยถ้าเราเห็นพฤติกรรมการทดสอบหลายๆ ครั้งเราไม่สามารถผ่านไปได้นะครับต้องบอกว่าราคามีโอกาสกลับเข้ามาเล่นในกรอบ sideway ต่อนะครับซึ่งในกรอบ sideway รับที่น่าสนใจสำหรับกรอบราคานี้ที่น่าเล่นก็คือหลังทดสอบ 4H/1 เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสย่อนะครับกลับลงมาถึง 4H/3 นะครับหรือกลับลงมาถึง 4H/4 นะครับซึ่งแกลบหรือช่วงราคาตรงนี้เนี่ยก็มีระยะพอสมควรนะครับให้เล่นก็คือถึง 1980สำหรับแนวรับที่ต้องบอกว่าเป็น 4H/3 นะครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นมาถึง 1940 ได้เอาตัวเลขกลมๆนะ 1940 ได้และ กลับย่อลงมาอย่างที่ผมคาดเนี่ยแกลบตรงนี้ระยะตรงนี้อยู่ราวๆประมาณสัก60เหรียญเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามดูครับว่าหลังจากที่ราคาย่อขึ้นมาทดสอบแล้วเนี่ยหรือเรารอพฤติกรรมการกลับตัวต่างๆหรือสัญญาณการที่จะมีโอกาสกลับลงมาเล่นในกรอบนี้เนี่ย ก็ไปหาจังหวะเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในห้องละกันนะครับสำหรับ member นะเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมช่วงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเล็กที่สุดของผมก็คงจะเป็นเนี่ยแหละครับจังหวะคือจริงๆด้วยจังหวะนี้นะครับมันเป็นจังหวะการเล่น sideway นะครับจังหวะการเล่นการย่อของจังหวะ day นะครับแต่ว่าผมเอา4ชั่วโมงมาช่วยดูพฤติกรรมเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะรอเวลากันสักหน่อยหนึ่งว่าราคาพฤติกรรมขึ้นมาทดสอบตรงนี้อาจจะกินเวลาสัก1สัปดาห์ก็ได้หรือสัก 3-4 วันก็ได้ในการเล่นจังหวะย่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นสั้นคันมือเหลือเกินนะครับก็ไปตามพอร์ตในตัวของตัวเล่นสั้นและกันที่ส่งไว้ให้ในห้อง member นะครับนะก็ลองไปดูครับถ้าเกิดใครอยากเล่นสั้นคันมือก็ไปตัวนั้นก่อนแต่ว่าภาพยาวต้องบอกว่าต้องรอแน่ๆนะครับอาจจะ2วัน วันหนึ่งหรือรอสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้จนกว่าจะเห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนเพราะอะไรคือถ้าเกิดไม่เห็นพฤติกรรมที่ชัดจริงๆเนี่ยผมก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าจะทะลุกลับขึ้นมาเลยได้ไหมก็ได้ครับ นะเพราะนั้นนั่นหมายถึงเราโดนหลอก กันหมดเลยนะครับเราโดนหลอกกันหมดเลยนะแต่ว่าด้วยภาพที่ลงมาลึกแบบนี้แล้วก็สัญญาณของเดือนนะครับที่ต้องบอกว่าทิ้งตัวแบบนี้เนี่ยภาพที่จะเกิดแท่งเทียนที่จะเกิดของภาพเดือนเนี่ยมันจะเกิดภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามีโอกาสนะครับอย่างสูงมากในเดือนเมษาที่จะ sideway นะครับถ้าราคา sideway นั่นหมายถึงถ้าเกิดจบกันแถวนี้เนี่ยไอตัวจบสัปดาห์เนี่ยมันจบตรงนี้ถูกไหมครับพอจบตรงนี้ปุ๊บมันอาจจะออกหน้าแบบจบมาตรงนี้ปุ๊บแล้วพอเดือนหน้าเนี่ยราคาทุบ ลงมานี่ได้ไหมได้แล้วยกตัวกลับมาได้ไหมแบบนี้ก็จะจบเป็นลักษณะของ การ เป็นพฤติกรรมของ sideway หรือการกลับตัวหรือใดๆก็ตามเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาพการปิดหรือจุดที่ปิดอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบของ sideway down ในระดับ4ชั่วโมงลงมาเนี่ยแหละครับ ก่อนนะช่วงนี้จนกว่าจะเห็นภาพอะไรใดๆที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด 4H/1 คนที่เล่นยาวตอนนี้งด short ขออภัยครับงด buy ก่อนนะครับยังไม่เก็บ buy ก่อนนะครับแต่คือถ้าเกิดใครแบบโอ้ยอยากเก็บ buy จริงๆอยากได้ของถูกจริงๆอาจจะต้องใช้ time frame ระดับ week เป็นตัวช่วยเล่นละครับ นะเพราะนั้นคนที่อยากได้ของถูกและคิดว่าอยากจะถือยาวต้องใช้ week เล่นครับ นะแต่ถามว่าผมมองมีโอกาสที่จะพักลงมาเล่นแถวๆสัก 1850 อยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะลงมาเล่นกับเดี๋ยวอัปเดต เทรนของ week ให้อีกครั้งหนึ่งในสุดสัปดาห์แล้วครับนะเพราะนั้นตรงนี้ผมมองว่าอาจจะเป็น W1 ใหม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้อาจจะเป็น W2 W3 ตัวนี้นะครับ W4 แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมรอ confirm trend ก่อนอะไรบางอย่างในเงื่อนไขบางอย่างอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าตัวนี้อาจจะเป็น trend week ใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะซึ่งถ้าเกิด trend week ใหม่เกิดขึ้น ตอนนี้ราคากำลังทดสอบพฤติกรรมบริเวณ W2 อยู่ ถ้า W2 ตรงนี้ไม่สามารถผ่านได้และกลับตัวได้เนี่ยต้องบอกว่าเป้าถัดไปเป้าต่อไปก็ต้องบอกขึ้นไปเก็บรอเก็บกันเสาแถว 2,200 นู่นแหละที่เรามองกันเอาไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นการย่อลงมาเราเห็นภาพของเดือนที่กลับตัวแบบนี้สัญญาณกลับตัวแบบนี้เนี่ยอาจจะกินเวลาสักอีกสัก1เดือนเพื่อพักฐานออกมาด้านข้างก่อนแล้วค่อยทะยานขึ้นในจังหวะถัดไปนะครับ ต้องบอกว่า week และเดือนยังเป็นทิศทางของการขึ้นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เราเข้าสู่ต้องบอกว่าเข้าสู่การพักฐานระดับ day นะครับนะเพราะนั้นอาจจะลงมาลึกก็ให้เป้าหมายไว้แถวๆ 1,880 นะครับ เป็นเป้าแรกนะ ผมให้ 3 เป้าหลักนะครับ 1,880 ครับ รับสำคัญนะ 1,850 ครับ เป็นรับถัดไปนะครับ แล้วก็ 1,830 ครับ อันนี้เป็นกรอบแนวรับนะครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพระดับ day นะครับ ที่เป็นเป้าหมายอยู่ นะเพราะนั้นการ sideway การพักฐานลงมาแบบนี้อาจจะสะบัดลงมาเป็นรอบแต่ละรอบก็ได้นะครับ อาจจะ ลงมาเล่น 1,880 หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็อาจจะยกกลับขึ้นไป แล้วก็กระชากลงมา 1,850 แบบนี้ นะครับ ขออภัยครับ ลึกลึกไปนิดนึงวาดลึกไปนิดนึงนะครับ 1,800 อันนี้ 1880 นะครับ อาจจะกระชากลงมาอีกจังหวะหนึ่ง1850 นะครับ อาจจะยกตัวแล้วก็สะบัดอีกครั้งหนึ่งอาจจะพักลงมาเล่นแถวแถว1830 อีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะเพราะนั้นอันนี้ยังมองภาพเป็นการ sideway down อยู่นะ เพราะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะกินระยะเวลาแค่ไหน อาจจะยกขึ้นไปตบลงมา 1880 แล้วยกกลับเลยได้ไหมก็ได้ หรือจะยกยังไม่ผ่าน แล้วไปเล่นแค่ 1850 แล้วยกกลับได้ไหมก็ได้ ทีนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะหยุดแค่ไหน ถูกไหมทีนี้พอไม่รู้หยุดแค่ไหนเอาง่ายๆเลยครับ คือตัดจบรอเบรก 4H/1 แล้วค่อยกลับมาเล่นทาง buy นะครับ แล้วก็เราจะเกาะกับพี่ใหญ่อย่าง week ขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าชุดนี้จะเป็นการย่อ 1 ขาของ week เท่านั้นนะครับ ซึ่ง wave ต่อไป ก็ประมาณง่ายๆแหละครับเอาดูภาพ day ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับนะอันนี้คือ wave ที่ขึ้นมานะครับปรับตัวจาก 1,780 แล้วกันนะครับเอาตัวเลขกลมๆถึง 2,070 นะครับเพราะนั้นตรงนี้ระยะ gap ตรงนี้อยู่ประมาณอตีกลมๆสัก300เหรียญทองคำนะครับการย่อลงมาชุดนี้เป็นแค่1ขานะครับ1 wave นะครับอันนี้ผมเรียก wave 1แล้วกันนะครับ wave 2นะครับเพราะนั้นพอมองเป็น wave 2แบบนี้เนี่ย wave 3ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสนะครับคือ ประมาณนะ300เหรียญทองคำเพราะนั้นไม่ต้องกลัวตกรถครับถ้าราคาเราจะต้องมาเข้าสักสมมติถ้าเกิดจะต้องมาเข้าสัก 2,000 ต้องกลัวตกรถไหมไม่ต้องกลัวครับเพราะผมมองว่าถ้าหลุดแถวๆนี้ไม่ต้องถึง 2,000 หรอกตรงนี้มันตก 1,960 ใช่ไหมอตีกลมๆสัก 2,000 นะครับเป้าเรายังมีอีก200เหรียญทองคำที่ให้ตามเก็บได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการตกรถนะครับหลายคนได้กังวลว่าโอ้จะมาขึ้นตรงนี้จะมาเข้าตรงนี้จะตกรถไหมนะครับคือถ้าอย่างที่ผมบอกว่า ภาพวีคเนี่ยถ้ายังเป็นสิ่งเหมือนที่ผมคาดอยู่ตอนนี้แล้วราคากระชากหลุดกรอบไซด์เวย์ตรงนี้ออกมาได้แล้วยังไปตามภาพวีคอยู่เรายังมีระยะไล่ ระยะในการที่จะขึ้นรถระยะในการที่จะวิ่งโดยอาจจะใช้ time frame ระดับ day ในการช่วยขึ้น4 ชั่วโมงในการช่วยขึ้นรถนะครับแล้วก็เก็บระยะอีกประมาณสัก200เหรียญได้ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการตกรถเอาชัวร์ดีกว่าส่วนตัวนะส่วนตัวผมเอาชัวร์ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากได้ราคาสวยๆอยากได้ตั้งแต่ต้นทางนะครับก็ต้องถือความเสี่ยงสักนิดหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าจุดนี้คือ low ที่สุดหรือเปล่านะครับหรือ low ที่สุดอาจจะอยู่1880 1850 หรือ 1830 เราไม่รู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผม short cut เลยครับรอเบรกเราค่อยเล่นสำหรับขา buy นะครับช่วงนี้มาเก็บจังหวะในช่วงที่ต้องบอกว่า sideway down กันก่อน นะครับนะก็เดี๋ยวไปดูในภาพของชั่วโมงภาพของ time frame ระดับชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ชั่วโมงอาจจะเป็นตัวช่วยพฤติกรรมเสริมต่างๆนะครับอย่างเช่นภาพของเนี่ยแหละครับ นี่คือภาพการ sideway การทดสอบของ4ชั่วโมงนะครับซึ่งบางคนอาจจะแบบ มือใหม่มองไม่ชัดมากนักนะครับก็อาจจะใช้ช่วยชั่วโมง ในการช่วยมองฐานต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าเอ๊ะราคาจะขึ้นกลับมาถึงไหม 4H/1 นะครับ ถ้าราคาย่อไม่สูงจริงๆหรือย่อน้อยจริงๆหรือย่อแค่นี้นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีแนวต้านนะครับบริเวณ 1,920 ก็คือปัจจุบันเนี่ยแหละ 1,920 นะครับ มันบวกลบนิดหน่อยนะอาจจะแบบถึง 1,930 นะครับคือผมอยากให้มองเป็นโซนมากกว่าให้ราคาเป๊ะๆขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับมันเป็นต้านเดิมนะครับจริงๆมันเคยมีแกะอยู่ถ้าเกิดใครจำได้สำหรับตัวเลข 1,920 นะครับก็ ขออภัยครับ สำหรับ 1,920 นะครับมันก็จะมีต้านอยู่เหมือนกันแต่ถ้า มันไม่สามารถยกตัวขึ้นไปสูงขึ้นถึง 4H/1 ได้แล้วเจอพฤติกรรมนะครับแบบนี้ลักษณะคล้ายๆแบบเป็นการไซด์เวย์ออกข้างหรือใดๆก็ตามนะครับจุดที่จะ follow trend นะครับผมไม่แนะนำให้สวนมาตรงนี้นะครับอยากให้ราคาเนี่ยหลุดกลับลงมาเล่นต่ำกว่า 4H/2 ก่อนแล้วค่อยวางแผน follow กันใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดราคาไม่ได้ยกสูงขึ้นมาถึง 4H/1 นะครับ แล้วเห็นภาพการกลับตัวแล้วกลับหลุดลงมานะครับสมมติราคาชั่วโมงเห็นภาพการหลุดลงมาเนี่ยแล้วมีการกลับมา retest แบบนี้แล้วกลับขึ้นมาไม่ได้เนี่ยต้องบอกว่าผมจะให้เป้าหมายด้านล่างเนี่ยให้ถึง 4H/4 นะครับซึ่ง 4H/4 อยู่ที่เท่าไหร่จริงๆอ่ะจังหวะนี้เราตามกันตั้งแต่เมื่อวานละแต่ว่า ราคาก็ล้นขึ้นมาถูกไหมจริงๆถ้าไม่ล้นเมื่อวานเนี่ยผมมองเป้าไว้เนี่ยคือ 4H/4 นะครับราคาอยู่ 4H/4 เนี่ยให้ราคาอยู่ที่ 1,850 ณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเราเล่นกับเทรนด์นะเราเล่นกับเทรนด์ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเมื่อวานเราคุยกัน1860นะครับสำหรับ 4H/4 ถูกไหมแต่ถามว่าวันนี้ผมยังมองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีโอกาสนะครับถึง 1,850 ได้ถ้าราคาไม่สามารถขึ้นไปทดสอบถึง 4H/1 นะครับนั่นหมายความว่ากรอบของราคาก็จะกลับแล้วก็ปรับกรอบเล่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเห็นการพลิกลงมานะครับตอนนี้เราใน4ชั่วโมงอ่ะถ้าจะพลิกจริงๆนะครับ4ชั่วโมงสมมติพลิกลงมาเนี่ยเราไม่เห็นสัญญาณใดๆเลยถูกไหมนั่นหมายความว่าการขึ้นมาเนี่ยก็แค่ยกเหมือนเป็น false breakout ขึ้นมาแล้วกระชากกลับทีนี้พอกระชากกลับเนี่ย เราเวลา4ชั่วโมงวิ่งเหมือนที่ทุกคนเคยเห็นแหละครับมันไม่มีสัญญาณใดๆไม่เห็นจังหวะเพราะนั้นพอเราไม่เห็นจังหวะปุ๊บเราอาจจะต้องใช้ชั่วโมงครับในการช่วยไล่ นะซึ่งชั่วโมงเนี่ยนานๆทีก็ จะได้เข้ามาดูกันบ้าง ใช่ไหมเพราะว่าจังหวะชั่วโมงจริงๆผมไม่ได้ดูจังหวะผมไม่ได้ดูเทรนด์ของ4ชั่วโมงแต่ว่าขออภัยครับผมไม่ได้ใช้ เมนในการเทรดจากชั่วโมงนะครับแต่ว่าผมจะใช้ช่วยดูจังหวะเสริมนะครับบางจังหวะนะเพราะนั้น ในจังหวะนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าราคา 4 ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นการทุบแถวนี้เห็น 4 ชั่วโมงกลับตัวแถวนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูการเบรกกลับลงมานะครับแล้วก็รอดูการทดสอบนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นพฤติกรรมของชั่วโมงมากขึ้นเนี่ยชั่วโมงอาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้แล้วกลับขึ้นมาไม่ได้จังหวะแบบนี้ค่อยหาจังหวะ follow ครับแล้วก็เป้านะครับเป็น 4H ทับ1ขออภัยครับ 4H ทับ4นะเดี๋ยวในรอบค่ำเราจะมาอัปเดตในส่วนของราคาในส่วนของพฤติกรรมพวกนี้เพิ่มเติมนะครับว่าจังหวะการทดสอบ 1,920 นะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยถึง 1,930 เนี่ย พฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง นะผ่านไม่ผ่านจริงๆมันเป็นแกลบเดิมนะครับแกลบเดิมที่มันเคยเปิดแกลบกันเอาไว้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันจะมีช่วงที่เปิดแกลบกันทุกๆสัปดาห์นะครับใครพอจำกันได้เนี่ยช่วงเนี้ยครับที่กระโดดเปิดแกลบขึ้นมาจำได้ไหมครับกระโดดจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะเพราะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการทดสอบแนวต้านเดิมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นมีโอกาสอาจจะไม่ไป 4H ถึง 4H ทับ1ก็ได้นะครับถ้ากลับตัวแถวนี้เนี่ยเราแค่อาจจะไม่ได้ราคาด้านบนสุดตรงนี้เท่านั้นเองนะครับก็อาจจะต้องรอให้พลิกก่อนแล้วค่อยเล่นในจังหวะที่เป็นการ follow แทนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นถึง 4H ทับ1ต้องบอกว่าสวนเข้าเลยอะไรประมาณแบบนั้นนะครับนะเพราะนั้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าราคาจะออกหน้าไหนนะต้องบอกว่าต้องรอดูพฤติกรรมกันต่อในคืนนี้นะครับก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับสัญญาณต่างๆนะครับที่เราวิเคราะห์กันมาให้นะครับนะแล้วก็ ใครที่ สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำนะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบค่ำนะครับก็เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์คือจริงๆเมื่อวานผมไลฟ์นะครับแต่ว่าทางแอดมินนะครับมีปัญหาเรื่องการ stream นะครับก็เลยไม่ได้ขึ้น ไลฟ์บน YouTube นะเพราะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดชมสดนะครับก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เวลาที่เกิดอุบัติเหตุใดๆบนไลฟ์นะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมสดบนซูมได้อยู่นะครับตามปกตินะเพราะนั้น ก็ รายละเอียดของการเข้ากลุ่มนะครับก็อยู่ที่ลิงก์ ด้านล่างนะครับรายละเอียดวิดีโอนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับนะก็สำหรับรอบเช้าผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบค่ำ นะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ได้ขึ้นไลฟ์ตามปกติครับแต่ถ้าเกิดว่าติดขัดยังไงเราในซูมเรามีในกลุ่มเรามีแน่นอนก็จะส่งลิงก์ของซูมเข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในรอบค่ำขอบคุณครับ